สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด สองคู่นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งคู่แล้วก็พรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับเริ่มที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเลือกเกมระหว่างยูเวนตุสเจอกับเบียร์เรอัลนะครับมาฝากกันเกมนัดแรกของคู่นี้นะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับวันนั้นเบียร์เรอัลได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับยูเว่วันนี้สภาพทีมถือว่ายังเป็นหน้าเดิมๆนะครับพวก เฟเดริโกเคียซ่าปาโลดิบาล่านะครับคาดว่าวันนี้ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับเช่นเดียวกับพวกจอโจเคลินี่นะครับเลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับรวมถึงเวสตันแมคเคนนี่เดนิสซากาเลียนะครับวันนี้คาดว่าทั้งหมดนี้ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับคู่หน้าวันนี้ใช้ดูซานวลาโฮวิชนะครับจับคู่กับอันวาโรโมราต้านะครับแดนกลางก็จะมีพวกอาตูนะครับอาเดียงลาบิโอนำทัพนะครับส่วนเบียร์เองนะครับวันนี้สภาพทีมก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับไม่มีอันเบโตโมเรโนนะครับวิงแบ็กที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนพวกฮวนฟรอยลาอูนอาบิโอนเอเดียนกาปูนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอย่างเคราร์ดโมเรโนวันนี้รอเช็คฟิตนะครับ วันนี้หน้าเป้าของเบียร์เอลนะครับใช้ซามูเอลชุกูเซ่นะครับ มีโจนี่โรเลนโซนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวรุกนะครับคู่นี้สูสีนะครับผมมองว่าเป็นบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้านะครับไม่ว่ายูเวนตุสจะได้เปรียบไปในบ้านฟอร์มในลีกช่วงนี้ดีมากนะครับชนะมาสี่เกมติด แต่วันนี้เบียร์เอลมาสู้นะครับเชื่อว่าทั้งสองทีมเกรดบอลชื่อชั้นตัวผู้เล่นไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับเชื่อว่าบียาสู้ได้เรทที่เปิดมาให้ยูเว่ต่อครึ่งลูกวันนี้รองบียาร์เอลไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้อาร์เซนอลนั้นผลงานการเจอลิเวอร์พูลต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับสิบนัดหลังสุดพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับวันนี้เจอกับลิเวอร์พูล ที่กำลังฮึกเหิมนะครับต้องการที่จะเก็บสามคะแนนเต็มไล่บีบแมนซิตี้หลังจากที่ซิตี้นั้นเล่นไปก่อนหน้านี้ทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ นะครับวันนี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะแต้มก็จะบีบเข้าใกล้ไปอีกนะครับลิเวอร์พูลนั้นสภาพทีมวันนี้ไม่มี โมซาร่านะครับไม่มีโมซาร่านะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวันนี้สามตัวรุกจึงปรับนะครับใช้เดียโก้โชต้าซาดิโอมาเน่และก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับแดนกลางได้เตียโก้คันทาร่ากลับมาวันนี้จะยืนคู่กับฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเองนะครับต้องบอกว่าวันนี้สภาพทีมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับขาดแค่ ตาเคฮิโร่นะครับโทมิยาสึนะครับวิงแบ็กชาวญี่ปุ่นเพียงคนเดียวนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนที่เหลือนั้นพร้อมหมดนะครับวันนี้ใช้ชุดเดิมเลยนะครับที่พวกเขาเอาชนะเลสเตอร์มา สองศูนย์ นะครับมีอเลซองเดลากาเซตยืนหน้าเป้าสามตัวรุกเป็นบุกาโยซาก้ามาติโนเดกาแล้วก็กาเบียนมาติอา มาติเนลลี่นะครับคู่นี้สูสีแม้ว่าลิเวอร์พูลเองจะต้องการสามคะแนนเต็มแต่ผมว่าไม่ง่ายนะครับผมว่าปืนโตช่วงนี้กำลังเล่นดีเกมลุกดุเกมรับเหนียววันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยน่าจะยันลิเวอร์พูลอยู่วันนี้เชียร์อาร์เซนอลไปนะครับฝากไว้สองคู่พรีเมียร์ลีกรองอาร์เซนอลส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชียร์บียาร์เรอัลนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ